เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เรายังอยู่กันในเกม Identity ไฟ ฮะ แล้วก็เสียงผมยังไม่หายนะครับผม ถ้าเกิดมันมีเสียงหลงหรือเสียงหลบยังไงก็ขออภัยทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมีข่าวสารมาอัปเดตนะฮะ จะมีการวางขาย skin สอง skin ฮะ เป็น skin ระดับสีทองแล้วก็มีเครื่องประดับด้วย โดยตัวแรกฮะจะเป็นกองหน้าหรือว่า forward นั่นเองฮะเขาจะมาในธีมรถไฟฮะ มีชื่อเซตว่า Last Train Striker ครับผม โดยชุดของเขาฮะเป็น skin ระดับ S หรือ skin ระดับสีทอง นอกจากนั้นเขายังมีทางด้านของเครื่องประดับติดมาด้วยเป็นเครื่องประดับระดับ A หรือสีม่วงครับผม มีชื่อเครื่องประดับว่า Steam Engine นั่นเองครับ เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู concept art ของชุดของเขากันก่อน ชุดนี้อย่างที่บอกฮะเป็นชุดระดับ S มีชื่อชุดว่า Locomotive ฮะที่แปลว่าหัวรถจักรนั่นเองครับ ชุดของเขาส่วนใหญ่ฮะก็จะประกอบไปด้วยสิ่งที่สร้างมาจากโลหะ แล้วก็มีชุดด้านในเป็นผ้าหรือว่าเป็นหนังเนี่ยออกสีเลือดหมูนะครับผม ชุดของเขาด้านนอกฮะจะออกเป็นสีเหมือนเหล็กนะครับผมคล้ายๆกับทองเหลืองคล้ายๆกับทองแดงเหมือนกัน มีการสวมใส่หมวกกันน็อกฮะแล้วก็มีเลขอยู่ หนึ่งสามศูนย์เก้า คล้ายๆกับตัวเลขที่อยู่บนหัวจักรรถไฟนั่นเองนะครับผมถัดลงมาตรงกลางนะครับผมตรงหน้าอกของเขาตรงกลางเลยเนี่ยเป็นคล้ายๆกับเตาหลอมนะฮะที่ใส่พวกถ่านหรือว่าใส่พวกเชื้อเพลิงเข้าไปนะครับผมมีเหมือนเป็นแสงเหมือนเปลวไฟอยู่ด้านในนะฮะแล้วก็ชุดส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นชุดที่สร้างมาจากโลหะ อุปกรณ์ของเขาฮะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยสร้างมาจากโลหะคล้ายๆกับไนตรัสหรือว่าทางด้านของนอตนั่นเองฮะและนี่ก็คือจะเป็น concept art ของชุดระดับ S หรือสีทองของตัว forward นะครับ ต่อมาเราจะไปดูกันที่เครื่องประดับของเขา เครื่องประดับของเซตนี้จะเป็นเครื่องประดับระดับสีม่วงนะครับผมหรือเครื่องประดับระดับ A สำหรับชื่อของเครื่องประดับชิ้นนี้มีชื่อว่า Steam Engine ครับผมหรือว่าเครื่องจักรไอน้ำนั่นเองนะครับผมเป็นคล้ายๆกับหัวจักรที่ว่าแบบปล่อยไอน้ำเวลาอยู่บริเวณหัวของรถไฟหรือหัวของเครื่องจักรนะครับผมมีนาฬิกาอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเป็นเหมือนหลังคาเป็นโดมมีปล่องที่สามารถให้ไอน้ำเนี่ยมันออกมาได้นั่นเอง ส่วนฐานด้านล่างนะครับผมเป็นคล้ายๆกับเตาฮะจะมีเปลวไฟอาจจะต้องใส่ถ่านเข้าไปได้ฮะมีรูปเปลวไฟอยู่อะไรประมาณนี้ทำให้เกิดไอน้ำแล้วก็มีไอน้ำพุ่งสู่ด้านบนนั่นเองนะครับผมและนี่คือเซตแรกฮะที่มีชื่อเซตว่า Last Train Striker เป็นของกองหน้าหรือว่า forward ต่อมาเราไปดูชุดที่จะมีการวางขายชุดที่สองฮะจะเป็นชุดของอูชาหรือว่า Black and White ที่หลายๆคนเรียกสำหรับเซตนี้ฮะมีชื่อเซตว่า Ice Storm ครับผมก็จะมาในโทนน้ำแข็งนะฮะโดยจะเป็น skin ระดับ S หรือ skin ระดับสีทองเช่นเดียวกับ forward เลย แล้วก็จะมีเครื่องประดับด้วยฮะเครื่องประดับของเขาก็เป็นสีม่วงหรือระดับ A เหมือนกัน เริ่มต้นเราไปดู concept art ของชุด skin กันก่อนนะครับผม โดยชุด skin นี้จะมีชื่อชุด skin ว่า Frost ที่แปลว่าน้ำแข็ง ก็จะมาในโทนหิมะอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เลย โดยร่างขาวนะครับผมก็จะมาในชุดโทนสีขาวตัดด้วยสีทอง นอกจากนั้นฮะยังมีทางด้านของอัญมณีนะฮะแล้วก็มีออร่าที่ออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆเหมือนคล้ายๆกับหิมะอะไรเงี้ยอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมอุปกรณ์ของเขาฮะร่มก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับผมไม่ได้มากอะไร ส่วนทางด้านร่างดำฮะก็จะคล้ายคลึงกัน แต่ว่าจะเน้นไปทางด้านของชุดโทนสีดำนะครับผมก็เป็นกางเกงสีดำเสื้อเนี่ยออกเป็นสีดำเหลือบๆม่วงฮะแล้วก็ประดับประดาไปด้วยทางด้านของลวดลายสีทองฮะชุดของเขาทั้งสองชุดเนี่ยดูผ่านๆเนี่ยเหมือนจะคล้ายๆกับหุ่นยนต์นะครับผมมือของเขาขาของเขาหรือบริเวณหน้าอกของเขาเนี่ยเป็นคล้ายๆกับโลหะอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ร่มเนี่ยที่เราเห็นอย่างที่ผมบอกฮะมีการเปลี่ยนแปลงไปฮะบริเวณด้านจับเนี่ยคล้ายๆกับมีทางด้านของผลึกอะไรสีฟ้าๆอยู่ด้วยฮะและนี่คือ skin ระดับสีทองหรือ skin S ที่มีชื่อว่าฟอร์นั่นเอง ต่อมาเราไปดู concept art เกี่ยวกับเครื่องประดับของเขาสำหรับเครื่องประดับของเขาอย่างที่ผมบอกไปฮะเป็นเครื่องประดับระดับสีม่วงหรือระดับ A สำหรับเครื่องประดับของเขามีชื่อว่าไอโคนฮะหรือว่าแกนน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมมันเป็นเหมือนเครื่องอะไรสักอย่างฮะแต่จากที่เราเห็นเนี่ยเครื่องตัวนี้จะสร้างความเย็นฮะมีทางด้านของหยดน้ำหยดลงมาแล้วก็มีไอเย็นเนี่ยออกมาจากเครื่องเครื่องนี้นั่นเองนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยเครื่องนี้ผมว่ามันก็สวยดีเหมือนกันส่วนใครที่มีความรู้ว่าเครื่องนี้มันคือเครื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยแล้วกันนะครับผมและเพื่อนๆล่ะฮะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสองเซตที่ทางด้านของทีมงานกำลังจะเอามาวางขายถามว่าเข้าที่เซิร์ฟเวอร์ global ไหมเข้าแน่นอนครับผมแต่จะเริ่มวางขายที่เซิร์ฟเวอร์จีนในวันที่ สามสิบ กันยายนหรือวันพฤหัสบดีหน้านั่นเองนะครับผมความรู้สึกผมผมรู้สึกว่าทางด้านของทีมงานเนี่ยเน้นที่จะนำ skin ต่างๆมาขายบ่อยขึ้นมากๆฮะไม่ว่าจะเป็นมาดามเบลล่านะครับผมหรือว่าจะเป็นโดลทีของแพทริเซียฮะแล้วนี่ก็ยังมาเป็น forward แล้วก็เป็นทางด้านของอู่ฉางอีกเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงฮะเกี่ยวกับการที่ทีมงานเนี่ยปล่อย skin รัวมากๆหรือเป็นไปได้หรือเปล่าเขาเริ่มจะตันเกี่ยวกับความสามารถตัวใหม่ๆเขาคิดไม่ออกเขาก็เลยทำทางด้านของ skin เอามาวางขายแต่ข้อนี้ก็อาจจะไม่เป็นความจริงครับเพราะว่าเขานำมาขายคั่นระหว่างทางด้านก่อนที่ตัวละครตัวต่อไปจะมานั่นเองฮะเอาละฮะวันนี้น่าจะจากลาทุกคนไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mobydick Channel ไว้ด้วยและขออภัยอย่างสูงที่เสียงผมไม่ปกติวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ